รื่องแล้วพี่ จัดไป
สวัสดีนะครับผม มาอยู่ที่ อู่สมคิดนะครับ มาดูรถหน่อย เห็นบอกว่าพี่เอไปทำอะไรกับรถผมก็ไม่รู้นะครับ
ขายอ่ะ ขายอ่ะมีคนโทรมาถามเลยแล้วกัน
นี่ สภาพอย่างที่เห็นนะครับ โอ้อยากจะร้องไห้นะ
ถามซื้ออะไรเปล่า
หมดเสียยี่ห้อนกเขาหมดเลยนะมากองมาเป็นกองขยะเลยเนี่ย
ขายไม่ใช่เหรอ
ขายบ้าขายบอ
ห่วงทางก็เต็มหมด
โอ้โห
อยากคิดส่วนหมดอะ
ขนาดถังน้ำมันยังถอดขายคิดดูเถอะชีวิตอะ
ถังน้ำมันก็ยังไม่เหลือนะขายไปเท่าไหร่นะถังน้ำมัน
น้ำมัน300
300
300แล้วก็
เฟืองอะไรก็แกะขายข้างในอะขายต้องการตัวไหนอะบอกเลย
เฟือง เฟือง
อันนี้อ่ะ
เฟืองในเครื่อง
ข้อคือขายให้หมด
ล้อนี่ล้อรู้สึกจะขายไป1,800
เราซื้อมา 5,000 ขาย 1,800
จะรู้ว่ารถ เอาเรื่องขายไปก่อน
ขายก่อนแบบ
เกียบบินไงเดี๋ยวพี่ซ่อมเองขอไอ้บินนี่มา
เดี๋ยวพี่สันก็จะไปย่ำนานะครับ
ไอ้แห่ระเบิดเนี่ย
โอ้ แย่แย่เดี๋ยวจะใส่ล้อยางไปก่อนนะครับ
คนละ
เราจะวิ่งไป ไหนพี่กลับบ้านใส่ล้อยางกลับบ้านแล้วไม่มีถังจะไปได้ยังไง
กลับบ้าน เข็น ก็ขายไปแล้วเลยไปเอาตรงไหนมาแล้ว
โอ้โห
เมื่อวานมาเจอพี่สมคิดสมคิดบอกขายอะ
แย่เลย แล้วอันนี้ทำไมมัน เป็นอย่างนี้ล่ะจาน
ไอ้บีบเลี้ยวมันดีด
อ๋อบีบเลี้ยวดีด
แสดง
แล้วที่ว่ามันวิ่งไปแล้วมันกระตักกระตักกระตักเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเฟืองแตกหรือว่าอะไร
เฟืองมันบิ่นมันเอียง
อ๋อที่ว่าพวกสยามพวกอะไรเนี่ยมันเป็นอ่ะ
แต่พัดเอ็กไม่เป็นแล้ว
อ๋อ พัดเองไม่เป็นแล้วเฮ้ยเป็นอยู่นี่ของพี่แจ็ค40นี่เขาโพสต์ลงกลุ่มเมื่อคืนเนี่ย
เหรอ
ที่ว่าเขาปล่อยมือไปมันก็ตัก ตัก
โอ้ยนั่นเฟืองหัก
เฟืองแตกไหม
มันเฟืองแตก
อ๋อ
แต่ถ้ามันดีดเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะหนักๆแต่ถ้าเป็น
เอาไว้ทำอะไรพี่
ขี่ไถนาไง
ตลอดเลยเฟืองแตก
มันเป็นตลอดเลยขับไปธรรมดามันก็เป็นเนี่ยอ๋อเฟืองแตกเรียบร้อยนะพี่แจ็คนะ
เอาเราใส่ให้ดีที่ขยับลงมาข้างล่างหน่อยที่
อะไร
อันนี้ล่มโครงการคนละครึ่งนะครับหมดจะหมดแล้ว
ขนาดกลางลมยังร้อนอยู่เลย
พี่สัน <laughs> ไหนเบลองเราไปนั่งในร่มดิ <laughs> แหม่จะกล้าพูดขนาดกลางร่มยังร้อน <laughs> โอ้โหแยกชิ้นส่วนเลยนะครับ
เอานั่นที่เอาล้อเหล็กทับ
อันนี้เครื่องทำแรงไหมเนี่ย
เดิม
เครื่องทำแบบนี้
โอ้ยร้อนเดิม
เครื่องเดิม แม้ขนาดเครื่องเดิมยังใช้จนโครงพัง
เขาไม่ได้ไปไวนะก็ใส่เนี่ยโมเลสี่สามครึ่งมั้งแล้วมั้ง
แสดงว่าไปช้านี่รถจะพัง
ไม่ได้รอ
ไม่ได้รอบต้องเร่งให้มันลอยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้อวย
จริงครับ
ครับ
โอ้วิ่งเหมือนเกียร์หักเลย
เหมือนกับไอ้รถที่ว่า105ไปติดน้ำอ่ะใช่ปะต๊อกต๊อกต๊อกเรียบร้อยเลย
ครับ
ต้องเร่งกันต๊อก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 ประมาณนี้ประมาณนั้นเรียบร้อยนะครับ
อะไรก็หาซื้อยากซื้อด้วยพิจิตรเนี่ย
ทำไมอ่ะร้านวุฒิไม่มีอ่ะ
ไม่มี
งานตาย
ตายเลยจะให้เจ้าของไปซื้อ โอ้อีกเดือน
อันนี้ต้องซื้ออะไรบ้างนั้น
ก็ เดี๋ยว นี่ลูกปืน
โอ้ลูกปืนโอ้เป็นลูกปืนอย่างกันนี่
เนี่ยลูกปืนกำเลี้ยว
มันอันนี้มันคอนเหรอ
แค่นี้เอง
แค่นี้
อันนี้ลูกปืนเผาบน
อื
เผาบเลเนี่ย
ม อืม
แล้วก็เนี่ยตับเนี่ยใหญ่สุด
เฟือง
แล้วลูกปืนล้ออ่ะ
แต่หนาหนา
ลูกปืนล้อ
หนากว่า
ปืนล้อก็ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ใช่ไหม
พอๆคงธรรมดาแล้วนะพี่
อ๋อนี่ลูกปืนล้อ เป็น6308นะครับ
เนี่ยแหละที่เขาพังกันเรื่อยอะเพราะลูกปืนนี่นะสยาม
มันเป็นไรมัน
มันแตกไงมันแตกปุ๊บมันจะพังนะสยามอะแต่ผมจะเปลี่ยนเป็นเม็ดนอน
เหรอ ถ้าแตกปั๊บเรียบร้อยเลยเหรอ
อย่างนี้ไม่ใช้อะ
อ๋อ มีเม็ดนอนกับ เม็ดกลม
เม็ดนอนแนะนำนะใช้ของ NTN เท่านั้น โกโย่เม็ดมันสั้น
อืม
แตกเหมือนกันเม็ดนอนอ่ะ
อ๋อ ถ้าแตกนี่คือว่า
แต่ถ้าโกโย่ไม่ไอ้นั้นไม่ถ้าเกิด NTN ไม่เป็นไร
อ๋อ
มัน
TNT หรือ NT
จะเป็นล็อกพลาสติก
มัน TNT หรือ TN
NTN
NTN
ที่ว่าปิดลูกปืนไว้นะ
ต้องแงะออก
ฝาครอบอะนะอ่า
ไอ้นี่เป็นเหล็กใช่ไหมล่ะที่ล็อกเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพลาสติก
อ่า อ๋อ
พลาสติกต้องแงะออกไหม
ไม่ต้องมันเป็นเม็ดนอนเหมือนสโลกเราอ่ะเหมือนอีกฝั่งนึงอ่ะแบบเดียวกันเลย
ผมกิ๊บเลยนี่
อืม
มันจะไปโดน
คงยันมานะเพิ่งมาเจอ
ฝึงมันหนา หนากว่าสยามนะยันมาเนี่ย
เหรอ เฟืองจะหนากว่าใช่ไหม
ดูดิ
แล้วก็อะไรหาซื้อได้ปะเนี่ย
ไม่ได้นี่นะจะบอกนี่นะเห็นรอยบิ่นไหมเนี่ย
เออเออ
มันเป็นอย่างนี้ที่มันดีดมันเอียงไงคราวนี้มันก็ลื่นเวลาดัน
อืมอืม
เราก็สับข้างเลย
คันตูด
หรือไม่เราก็เจีย
อืม
เป็นเอียงๆนะ
อืม
เนี่ยให้เอียงนี่เนี่ย
เลี้ยวแล้วก็บีบไม่เลี้ยว
อืม
เดี๋ยวมันก็จะเข้า ปุ๊บมันก็จะล็อกนี่เลยนะ
ปั๊บ อ่า
ถ้ามันเป้ออกอย่างนี้นะเนี่ยมันจะลื่นเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมันเกาะเข้าไม่สุดนะ
เนี่ยมันก่อหนักมันจะดันออก
เออเออเออ
แต่อย่างเงี้ยยิ่งหนักยิ่งดันเข้า
อ๋อสลับทางกันอ๋อ
แต่บีบแล้วอ่ะถ้ามันเป็นข้างนึงแล้วอ่ะเราเปลี่ยนสับซ้ายไปขวาเลยเพราะอีกข้างมันจะดี
อืมอืม อืม
และไอ้ตรงเนี้ยเรามันเจียว
อืม
ที่นี่เนี่ย
เนี่ยรอยเจียวมันเลย
อืม
ศอกฝันศอก
เยี่ยมมาก
นู่น
เฮ้ย พี่
ต้ม
เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเฟืองตัวนี้เป็นเฟืองเพลาบีบเลี้ยวนะ
อ่า
เดี๋ยวดูของเก่า
แล้วก็มีโครงอะไรของอีกสยาม
นี่สยาม
เครื่องบีบเลี้ยวเหรอ
ดูสิ
โอ้ อันนี้มันจะซี่ใหญ่กว่า
ใช่
อันนี้
เนี่ยเพลา
มันจะลองทีหน่อยอืม
เฟืองตัวเดียวกัน
อืม
ทำไมถึงว่ามันไม่ค่อยเสีย
อ่า
ดูซี่เลยโอ้โห
อ่าซี่มันจะใหญ่กว่า
ไม่มีรอยกินเลยอ่ะ
อ่า
แต่โหดนะโหดกันมากเนี่ย
อืม
ครับแต่โหดหน่อยว่าซี่มันใหญ่
แต่ขับนิ่มนะ
ครับเฟืองมันใหญ่
ไม่ได้อะไรเลย
โอ้พี่ เอกินน้ำมะพร้าวนะครับ
มือพองได้ปะ เมียอยู่เปล่า
ฮะ
เมียอยู่เปล่า
ไม่อยู่ดิ
เมียไม่อยู่มือพองอ่ะ
อันนี้ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ มาเปลี่ยนสายน้ำมันสายน้ำมันมีปัญหา
แค่สาย
เจ้าของเขาบอกว่า ขับไปสักพักแล้วมันจะเร่งไม่ขึ้น
อ๋อไอ้อย่างที่ว่าก๊อกอะไรมันนั่นนะ
มันไอ้นี่ น้ำมันมันแตกนี่
อ๋อสายแตก
มันพุ่งออกนี่
มันก็ต้องพวกก๊อกน้ำมันอะไรมัน
นี่ 120เราไม่ใช่เหรอ
520ก๊อกน้ำมันก็ มันก็ตามนั้นนะครับแต่ตอนแรกมันไม่เป็นไง
อ่า อ่า
เราถึงต้องมาอย่างนี้
เปลี่ยนสาย
เป็นสายอย่างเดียว ตอนแรกก็คิดว่าปั๊มเสียไง
1,000 กว่าบาท
สายแค่นี้ร้อยเดียวร้อยเลยเนี่ย
100อ่ะเนี่ย
ไหนเนี่ย
โอ้โห ไม่แพงกันล่ะ
เราทำเองไม่ได้
ก่อน80 บาท
เออพูดมีเหตุผลทำเองไปละแล้วทำไมสายอันนั้นก็มีทำไมไม่เอาใช้อ่ะ
มันไม่เหมือนกันครับแตก เพราะอันนี้จะเป็นสายถักของมันอ่ะมันจะมีเชือกในอีก
แล้วทำไมพวกคูโบต้าสายเหม็นแตกอ่ะ
กูตามันไม่แรงเหมือนยันมาครับ
อ๋อแรงดันมันอ่ะนะ
ยันมามันแรงกว่า
มันมีหุ้นส่วนอะไรกับยันมาเปล่าวะ
ใส่ถังนะครับ
มี
รถ ทำอะไรนะ ปีนมะพร้าวอีกหลายที่เนี่ย
เสีย
เดี๋ยวดูพี่เอกินน้ำมะพร้าวหน่อย
เดี๋ยวกูแพ้ท้องว่ะ
เสียว่าจ้าเอ๋อยู่นั่นเอง
78วันเนี้ย
อะไรคือ78เยี่ยวใช่ไหม
โอ้ระดับนี้ไม่มีลูกเยี่ยวแล้ว เดี๋ยวรถที่นอนใส่แพมเพิร์ส
อยู่ที่นอนเลย
ใส่แพมเพิร์สเลย
<laughs> ใส่เพื่อนเลยใช่ไหม
ใส่แพมเพิร์สนอนคืน
งานก็มีกันตลอดนะจ้าเอ๋นะ
อากาศก็ร้อนมากนะครับฝนไม่ยอมตกเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวพี่สันจะจัดการใส่ล้อแล้วก็ ให้พี่เอลากไปให้นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ